สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟเมกะโมโต
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
มีรถดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ครับ
ตั้งใจฟังทุกรายละเอียดดีๆ
ครับ
นะครับ คันที่ยืนอยู่ข้างๆผมนะตอนนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วว่าเป็นสีเขียว
ใช่
ณตอนนี้คือสีที่เขาเล่นกันในพวกเบนซ์คลาสสิกไม่ว่าจะเป็น
เยอะมาก ใช่
ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่
ใช่
และไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ที่หายากสุดจะอยู่ใน หนึ่งเก้าศูนย์ อี
โอ้ยยังอยากได้นะ
ได้
ใครมีเสนอมาหน่อย
ใช่ สีเขียวหายากสุดจะอยู่ใน หนึ่งเก้าศูนย์ อีกับรองลงมาก็เป็นปลาวาฬ
ใช่ครับ ใช่
คันนี้ได้สีเขียวตามตำราที่หลายๆคนหากันอยู่เข้ามาด้วยนะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นั่นคือเจ้าเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ฟังรหัสดีๆเขาคือ C สองสองศูนย์ Elegant
ใช่ครับ
นะครับรถคันนี้เป็นปีอะไรครับ
เป็นปีหนึ่งเก้าเก้าแปดครับ
ความพิเศษของเจ้าคันนี้คุณผู้ชมเห็นอยู่แล้วสวยเดิมทรงลุงอย่างที่หลายๆคนอยากได้กัน
กลายเป็นว่าทรงลุงคนอยากได้เยอะมาก
คือต้องเข้าใจก่อนนะว่าพื้นฐานของร้านเราเนี่ย ลูกค้าเล่นรถเดิมมากกว่ารถแต่ง
ใช่
นะครับถ้าเกรดของรถแต่งก็จะเป็นพวก บี เอ็ม ปีใหม่ๆอันนั้นจะขายวันเดียวออกมาเลย
ใช่ครับ
นะครับก็จะเป็นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับรถคันนี้นะครับคุณผู้ชมได้เป็นภายในสีเบจจากโรงงาน
ใช่
และที่สำคัญ สองศูนย์สอง C สองสองศูนย์ ถ้าเป็นแพ็กเกจ Elegant ด้วยกันเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีเบาะปรับไฟฟ้าทุกคันนะ
ใช่
คันนี้มีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามาให้แล้ว
ใช่ครับ
อีกหนึ่งข้อแล้วกัน อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
อันนี้สำคัญมาก
อันนี้สุดๆเลย รถมือเดียวแท้ๆโอเคไหมอ่า
แท้ของเราคือแท้แน่นอน
มือเดียวแท้ๆไม่เคยเปลี่ยนชื่อเลย เป็นไง
ใช่
ถ้าแท้ก็คือแท้ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันได้มือเดียวมาบ่อยจังทำไมมันมีแต่รถมือเดียวมา ต้องเข้าใจหนึ่งก่อน ฐานแฟนเพจ เอฟ ซี เราเยอะ
ใช่ครับ
ยอดผู้ติดตามก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มของเมกะโมโตในแต่ละวันเนี่ยคนเสนอขายรถเยอะมาก
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมสภาพเจ้ารถมือเดียวคันงามคันนี้กันเลยนะครับว่ามันงามจริงหรือเปล่าครับ
ครับผม ครับผมเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมโลโก้ดาวลอยของเขานี่ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะสปริงเกียร์ใช้งานได้ปกติด้วยนะครับ
ครับ
กระจังหน้าโครเมียมยังถือว่าเงาสวยงามมากเช่นกันตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอเลยนะ
ครับ
ทะเบียนพบแหมพี่พบคันนี้
อ่า
พอพานบอใบไม้เก้าแปดหนึ่งห้ากรุงเทพมหานครต้องบอกว่าอันนี้เป็นเลขตั้งแต่วันที่เขาป้ายแดงมาเลย
ครับ
ไม่เคยเปลี่ยนเลขทะเบียนเลยนะสำหรับคนที่ต้องการสตาร์ทรถแบบรถแบบเดิมสนิทแม้กระทั่งทะเบียนตั้งแต่วันป้ายแดงอ่ะคันนี้ยังมีให้อยู่นะก็เป็นทะเบียนติดกับรถคันนี้มาเลยนะครับเลนไฟหน้าสภาพใสสวยงามเลยและเป็นของยี่ห้อ
ครับ
Bosch แท้ด้วยนะครับผม reflector ในโครเมียมยังคงเงาสวยงามเลยนะ
ครับ
ไฟมุมเลี้ยวของเขาที่เป็นสีใสก็ยังสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับโครเมียมใต้ไฟเงาสวยงามแล้วก็ว่าความเป็น two-tone ของเจ้ารุ่นนี้เขาจะเป็นสีอ่อนตัดสีเข้มแบบนี้มาจากโรงงานนะ
ถูกต้องครับ
สภาพดูดีสวยใหม่มากเลยนะครับล้อแม็กเดิมของเขานี่สภาพล้อแม็กก็ถือว่าสวยงามมากเช่นกันนะครับผมแล้วดอกยางเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้นะ
ครับ
อันนี้จริงๆผมแอบชอบล้อของสองศูนย์สองอย่างหนึ่งนะ
อ่า
ลายเขาสังเกตดีๆมันก็จะคล้ายๆกับตัวเจ้าหนึ่งสองสี่ที่ผมใช้อยู่นี่แหละ
ใช่
เฮ้ยแต่หนึ่งสองสี่อ่ะแม็กมันจะเต็มตรงนี้เลย
ครับ
เฮ้ยแต่พอเป็นสองศูนย์สองอะไรเยอะตรงนี้มันจะมีวุบเข้าไปนิดนึงอ่ะ
ดูดีนะ
เออผมกลับชอบผมว่ามันดูดีนะ
เรียบหรูนะครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็คันนี้ที่บอกแล้วเป็น Elegant แท้โรงงานก็ยังอยู่นะครับผมคิ้วโครเมียมด้านข้างก็ยังแนบสนิทสวยงามมากๆเลยนะ
ครับ
แล้วก็นี่เลยกระจกเขาไงเดิมเขียวสวยมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะผมก็ยังสภาพดีนะครับผมกระจกก็ยังสวยงามทุกบานเลยนะ
ครับ
แล้วก็ Elegant ตรงนี้เขาจะเป็นตัดแบบรมดำมากก็สวยงามมากๆเลยนะครับผมทุกชิ้นเลยนะแม้กระทั่งตรงกลางนี้เลยก็ยังเงาดูดีสวยงามมากเลยนะครับ
ครับ
ล้อแม็กเดิมด้านหลังเขาก็สภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับผมดอกยางเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้นะครับ
ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับผิวพรรณคันนี้นะครับอ่ะดูสิ
สวย
สวยไหมเงาวับ
เนี่ยเรายืนกันสองคนเนี่ยบอกเลยสะท้อนเงาเห็นวับสวยงามมาก
ดูดิ สมกับเป็นรถมือเดียวหรือเปล่าดูสิครับโอ้โห
นี่พี่ก๊อฟนิดนึงได้ไหม
อ่ะ
ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วมาตรงจานเบรกให้ผมเลยดิ
อ่ะทำไม
นี่จานเบรกเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลย
อ่า
ยังไม่ถึงร้อยโลเลย
เปลี่ยนจากเรา
เปลี่ยนที่เราเนี่ยเราเปลี่ยนให้
อ่าครับ
ก็คือชุดผ้าเบรกเดี๋ยวขอไล่บิลเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่า
คันนี้ที่เพิ่ง service ไปก่อนมารีวิวเนี่ยมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาท
ก็คือทำที่เราหมดแล้ว
ใน อันนี้เราทำที่เราที่เราดูแลให้ก็คือว่าเปลี่ยนแท่นเครื่องแท่นเกียร์เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังจานเบรกหลังแล้วก็ชุดพวกก้ามปูเบรกอะไรพวกนี้นะ
ครับ
แล้วก็พวกระบบ resistance air ด้วยมูลค่า
ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ลงทุนน่ะเป็นไง
เฮ้ยแต่จะบอกว่ารายการที่เราทำอ่ะพี่ก๊อฟมันเยอะ
เออ ใช่
นี่รายการที่ทำอ่ะมันเยอะนะคุณผู้ชมลองไปดูเทียบดูก็ได้ว่าแท่นเครื่องแท่นเกียร์ถ้าปกติมันจะขนาดไหน
ครับ
ผมอยากจะบอกให้คุณผู้ชมทราบว่าคนเล่นเบนซ์พวกนี้ราคา service มันไม่ได้แพงแล้ว
ครับ
ขับไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าโอ้โหจะซ่อมเบนซ์ต้องแพงทะลุอะไรมากมาย
มันหลายรายการนะ
หลายหลายรายการมีเกียร์หมื่นแปดอ่ะ
คนที่ออกรถคันนี้ไปเดี๋ยวผมจะมีบิลอันนี้ไปให้ด้วย
ใช่
เพื่อที่ท่านจะได้ไม่ต้องไปโดนหลอกและไปทำซ้ำอีก
หรือว่าเก็บบิลอันนี้ว่าเป็นมาตรฐานเวลาใน service ครั้งหน้าก็ได้นะเฮ้ยฉันเคยทำแค่นี้เอง
นะครับ ครับ ครับ
และอู่ที่เราทำเนี่ยเบนซ์เฉพาะทางนะ
ครับ
พวกอะไรใส่เข้าไปเนี่ยก็คือของเบนซ์ที่อู่เบนซ์เนี่ยเขาแนะนำให้เราใช้เลย
ครับ มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่เลนไฟเขาเองก็ยังสภาพใสสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผม reflector ข้างในก็ยังเงาสวยงามอยู่นะแล้วก็เป็นของยี่ห้อ Bosch แท้ด้วยนะครับ
ครับ
ไฟมุมเลี้ยวสภาพใสสวยงามโครเมียมใต้ไฟเงาวับสวยงามมากเช่นกันนะครับล้อแม็กด้านซ้ายเขาเองเลยก็ล้อเดิมนะสภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมดอกยางเขายังพร้อมใช้งานได้เลยนะ
ครับ
แล้วก็อยากให้ดูด้านข้างเลยนี่ Elegance ยังเดิมอยู่ครบแนบสนิททุกอย่างโครเมียมเงาสวยงามเลยนะครับภาษีคันนี้เป็นสองกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดก็ภาษียังไม่ขาดนะครับผม
ครับ
มาต่อด้านข้างเลยนี่คมสันทุกอย่างยังตรงเป๊ะสวยงามมากๆเช่นกันนะแล้วพอแบบกระจกใสๆเงี้ยมองทะลุข้างในเป็นสีเบจนะ
ครับ
เวลาขับผมว่าถ้าคนขับแบบมาดดูดีเลยนะ
ดูดีดูหรูเลย
ใช่
นะครับ
คือคุณผู้ชมลองคิดตามนะบางท่านเนี่ยชอบมองว่าเฮ้ยพอรถเก่าแล้วมันจะดูยังดูดีอยู่หรอ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมขับสภาพสวย
ครับ
เชื่อเถอะยังไงมันก็ยังดูดีอยู่
ขับไปก็มีเพื่อนครับ เดี๋ยวก็มีคนมาทักเองนะครับ
ใช่ หรือไม่ก็ร้านเราเนี่ยบอกเลยนะเวลามีทริปมีอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็จะมีเพื่อนได้ขับเล่นเยอะมากแน่นอนนะครับผมมาต่อคันนี้เลยนี่ด้านหลังก็ยังเงาสวยงามมากนะครับผมชิดลมดำดูดีเลยคิ้วด้านข้างที่เป็นสีอ่อนตัดสีเข้มเงาสวยงามอยู่นะครับผมดูดีเช่นกันนะครับล้อแม็กด้านหลังเลยสภาพล้อแม็กก็ยังสวยงามอยู่เช่นกันนะและยางเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ มาต่อกันที่ด้านบันท้ายของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านมาท้ายฝั่งด้านซ้ายเลยไฟเขาก็ยังสภาพถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมจุดบอดของรุ่นนี้ที่ชอบเป็นวงขาวคันนี้ถือว่ายังไม่มีนะก็ยังสภาพสวยงามอยู่นะครับ
ครับ
C สองสองศูนย์ โครเมียมเงาอยู่กันครบเลยมือเปิดด้านหลังก็ไม่มีแตกหักนะครับโลโก้ด้านหลังก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะไฟท้ายฝั่งด้านขวาเขาเองเลยก็ยังถือว่าสภาพสวยงามมากอยู่เช่นกันนะครับผมวงขาวด้านบนก็ยังไม่มีด้วยนะไฟท้ายถือว่าสภาพดีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ
ครับ
โครเมียมใต้ไฟด้านล่างก็เงาสวยงามมากเช่นกันนะครับมาดูห้องสัมภาระเลยนี่เป็นไงความเดิมของเขาบอกเลยว่าสภาพดูดีมากๆซ้ายขวาตรงกลางทุกอย่างของเดิมเขายังสภาพใหม่ดูดีอยู่เลยนะครับ
เปิดมาเฉพาะห้องเก็บสัมภาระท้ายเนี่ยกลิ่นเบนซ์โชยมาเลยนะ
ใช่
คันนี้
แล้วอยากพี่ก๊อฟช้อนลงนิดนึงด้วย
ครับ
เจ้าของเก่าเขาว่าอดใจอยู่ได้ยังไงเนี่ยยังมีกล่อง ซี ดี Changer ของเบเกอร์อยู่เลยเนี่ย
โอ้โห
แล้ว
วิทยุเบเกอร์เราก็มีนะ
ฟอนต์หน้าก็ยังเป็นเบเกอร์อยู่นะ
ครับ
สุดยอดอะบอกเลยถ้าใครอยากได้รถที่แบบใกล้เคียงป้ายแดงมากๆคันนี้บอกเลยนะว่าได้แน่นอนนะครับแล้วก็ล้ออะไหล่เดิมของเขาก็ยังอยู่นะและเป็นล้ออะไหล่เดียวที่เป็นลายเดียวกับตัวรถเขาด้วยนะกระบังพลาสติกก็ยังอยู่นะครับแล้วก็แม่แรงแขนเดียวก็ยังอยู่เช่นกันนะครับนี่อยากพี่ก๊อฟดูแม้กระทั่งข้างในเลยเดี๋ยว
ใช่ ครับ ครับ
ดูตัวโฟมด้านในเดี๋ยว
อ่า
เนี่ย เนี่ยสองศูนย์สอง
โอ้โหดูดิ
ใหม่กริปไหมล่ะ
ดูดิ เฮ้ย
โอ้โหเจ้าของเก่าบอกเลยว่าสุดยอดอ่ะ
มันจะมีสภาพนี้อีกเหรอ โอ้โห
เพราะว่าโฟมพวกเนี้ยพอเวลามันผ่านการอายุไปบางทีมันชอบเปื่อยชอบขาดชอบแหว่งหายกันไปเนอะ
ครับ ถูกต้องครับ
คันนี้ยังอยู่สภาพดีสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินของเดิมเขาก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ
ครับ คือจะตั้งแจ้งให้กับคุณผู้ชมทราบแบบนี้นะครับ
ว่า
บางคนเนี่ยอาอาจจะไม่ได้รถมือเดียวมา
อือฮึ
แต่เขาดูแลรักษาดี
ก็ได้ก็ได้ก็ได้สวยได้เช่นกัน
ก็ได้นะครับก็ดีคือจริงๆนะ ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นรถมือเดียวเสมอไป
ใช่
แต่ที่ผมรีวิวว่ารถมือเดียวเนี่ย มันก็ดี
ใช่
ถูกไหมครับ ว่ารถเนี่ยมันไม่ช้ำแต่บางคนไปซื้อรถมือเดียวมาสภาพเนี่ยผมบอกเลยผ่านมาอย่างกับร้อยศึก
ใช่
ถูกไหม
ใช่ใช่
นั่นหมายถึงว่าคนดูแลเขาดูแลไม่ดี แต่คันนี้เนี่ยเราได้รถมือเดียวมาแถมคนดูแลดีมาด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างบางทีลูกค้ามาเสนอรถร้านพี่ก๊อฟเนอะ
นะครับ ครับ
ขนาดเป็นมือเดียวป้ายแดงเราไม่ได้รับทุกคันนะ
ถูกต้องครับ
เพราะบางคันมือเดียวป้ายแดงมาอย่างที่พี่ก๊อฟบอกเมื่อสักครู่เงี้ยสภาพแบบเหมือนผ่านมาสิบมืออันนั้นก็ไม่ได้รับมานะ
บางคันมือเดียวป้ายแดงจริง เปิดประตูไปลมแดกยังมีเลยครับนะครับ อ่าอันนี้ต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่า บางคนจะนั่งรอแต่รถมือเดียวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะ
ใช่
คุณเอาสภาพเป็นหลักนะครับ
มาวัดกัน ใช่ครับผมก็มือเดียวถือว่าเป็นของแถมแล้วกัน
ครับ อย่างคันนี้นะครับ ความเป็นมือเดียวของเขามาดูครับ ว่าดูแลรักษาดีไหมครับ ดูกระจกก่อนครับ
นี่เลยกระจกเดิมโรงงานอยู่เลยนะครับบานหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่กระจกเดิมเบนซ์เช่นกันหลังซ้ายบานใหญ่เบนซ์หลังซ้ายบานเล็กนี่กระจกเบนซ์นะครับแล้วก็กระจกบานหลังเลยนี่กระจกเบนซ์เดิมโรงงานเช่นกันนะ
ครับ ครับ
มาต่อกันที่หลังขวาบานเล็กนะครับหลังขวาบานเล็กเบนซ์หลังขวาบานใหญ่เบนซ์นะครับผมแล้วก็ฝั่งคนขับนี่กระจกเบนซ์เดิมโรงงานครบทุกบานนะครับ
มาครับจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมทางด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าห้องเครื่องสวยงามเลยนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็คือเป็นห้องเครื่องเดิมของเขาเลยนะครับผมสภาพเครื่องถือว่าดีดูดีมากๆแทบไม่มีเยิ้มกันเลยนะครับ
ครับ
ขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นรหัส เอ็ม ตองหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี หก สูบเอ้ยไม่ใช่สี่สูบเรียงเบนซินแหมไปพูดถึงหกสูบบ่อย
ครับ เดี๋ยวมันจะกลายเป็น rare item ไปนะ เป็นหกสูบอีกแล้ว
เอ็ม ตองหนึ่งหกสูบมีด้วยเหรอ
<laughs>
ก็เป็น เอ็ม ตองหนึ่งเครื่องสี่สูบเบนซินนั่นเองนะครับผมสองพันสองร้อย
ครับ
ซีซี ก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ
ครับ
คนที่ไม่เคยเล่นเบนซ์แล้วกันขออนุญาตอธิบายในคนที่ไม่เคยเล่นเบนซ์เลยนะ
อ่า
เอ็ม ตองหนึ่งเนี่ยมันคือเครื่องสุดยอดของเบนซ์แล้ว
ถูกต้องครับ
ถึกไม่รู้จะถึกไปไหน
อ่า
ทนก็ไม่รู้จะทนไปไหน
นักสะสมต้องมีในกลุ่มสะสม
ใช่แล้วดูแลง่ายมาก
ไว้เฝ้าอ่าใช่
แล้วก็ถ้าใครอยากนะสะสม เอ็ม ตองหนึ่งเนี่ยสะสมนะก็เป็นรถที่ดูแลง่ายอ่ะคุณผู้ชมแบบไม่ต้องทำอะไรมาเลยทิ้งไว้
ครับ
ห้าหก เดือนมาสตาร์ทซึ่งมันยังติดใช้กลับได้เลยอ่ะ
แล้วก็อะไรไม่แพง
ใช่แต่ว่าแนะนำนะรถสะสมก็สักอาทิตย์ละครั้งสตาร์ท warm ขับเล่นบ้างดีกว่านะครับผมก็บอกเลยว่าได้ไปเนี่ยสบายใจได้แน่นอนนะครับพี่ก๊อฟดูด้านหน้าเลยนี่
ครับ
นี่ตัวสติกเกอร์มาตรฐานอุตสาหกรรมของเขานะวันนั้นนะยังมีอยู่นะครับผมพวก warning ด้านนี้เลยตรงนี้ของเดิมเขาก็ยังมีอยู่ครบเช่นกันนะครับ
ครับ ครับมาต่อกันที่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายกันนะครับนี่คือภายในของเขาที่ผมบอกไปว่าเขาเป็นสีเบสมาจากโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว
ตัดด้วยทีมลายไม้
นี่
ปุ่มนะครับของสวิตช์ปรับเบาะไฟฟ้าอย่างที่บอกไปเบาะไฟฟ้าไม่ได้มีทุกคันนะย้ำกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
ต่อให้เป็น Elegance ก็ไม่ได้มีทุกคันนะครับแล้วแต่ว่าท่านได้สเปคมาแบบไหน
ใช่ครับ ครับ
คันนี้มีมาให้
ใช่แล้ว
และปุ่มอยู่ครบนะครับ
ครับผมสภาพลำโพงก็สวยงามไม่แตกหักเช่นกันนะครับอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตปรับกระจกไฟฟ้าก่อน
ครับ
สักครู่นะครับปรับกระจกไฟฟ้านะครับลง นี่แล้วก็ขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ ลงเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมอีกทีนะ
ครับ
ปรับข้างไฟฟ้าไปทางซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนะครับผมยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับเป็นไงฮะสีเบจสวยงามนะครับ เบาะเดิมนะครับหนังเดิมจากโรงงานมาเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่แล้ว
เห็นไหมฮะ สวยเลยระบบไฟฟ้าครับ
มา ระบบไฟฟ้าต่อเลยเดินหน้า ถอยหลังนี่แล้วก็กระดกเบาะนะครับขึ้น ลงแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้นอ่ะขึ้นมายาวๆได้เห็นชัดๆแล้วก็ลงแล้วก็หัวหมอนนะครับขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติทุกทิศทางครับ
มาต่อกันที่ด้านคอนโซลของเขานะครับคุณผู้ชมครับคอนโซลนะครับไม่แตกไม่ร้าวช่องแอร์ไม่หักสวยงามสวยจริงชัดจริงนะครับ
ใช่แล้ว
ลายไม้ข้างบนโน้นนะครับบนคอนโซลนะครับสวยงามนะครับ
ใช่แล้วครับผมนี่ช่องแอร์ตรงกลางก็ถือว่าสภาพสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมปุ่ม control ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบใช้งานได้ปกติเลยและอย่างที่เราบอกแล้วว่าอันนี้ก็คือเป็นของวิทยุวิเกอร์เบเกอร์มาด้วยนะแต่ว่าอันนี้วิเกอร์ต้องบอกนิดนึงคือตอนนี้มันติดโค้ดอยู่
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะพยายามส่งตัวโค้ดขอให้ดูให้ได้แล้วกันแต่อันนี้ยังไม่รับปากนะว่าจะใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแต่ว่าจะพยายามส่งขอโค้ดให้
คืออย่างนี้ ปกติเราขอโค้ดได้
ใช่
แต่มันเป็นเบเกอร์บางรุ่น
อันนี้เป็นยูโรป้า
อ่า
เพราะคือคือเราขอไปในที่ที่แรกแล้วที่แรกเขาบอกว่ายูโรป้าเนี่ยของเขาอ่ะไม่มีแต่เขาแนะนำอีกที่หนึ่งให้ก็พยายามลองขออยู่ถ้าได้ก็ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็อันนี้ก็
ครับ ถ้าไม่ได้ก็ตามนี้เลย
ดู ตามนี้นะครับผมแต่ว่าก็ยังได้เป็นเบเกอร์อยู่นะ
นะครับก็ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ ถ้าตามนี้แล้วฟังเพลงยังไงก็ให้ร้องเพลงไปเองครับขับรถแล้วร้องเพลงไปเองเลยครับผมนะ
ลองอันนี้ลองดูแล้วนะครับ
<laughs> รถเก่าต้องเข้าใจ
ใช่ครับผมแล้วก็ช่องเก็บของตรงกลางนี่เลยก็ยังสภาพสวยงามอยู่นะครับเก๊ะออกมาเลยนี่ที่เคบุรีก็ยังอยู่นะตัวจุดปิดเขาก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับ
ครับ
หัวเกียร์เป็นเอเลแกนสภาพสวยงามมากเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับลายไม้ตรงกลางเลยก็ยังถือว่าสภาพสวยงามนะครับผมที่วางแก้วตรงนี้นี่เปิดใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็ด้านนี้เกียร์ด้านในก็ยังสภาพถือว่าสวยงามอยู่นะครับอันนี้ให้พี่ก๊อฟดูนิดนึงอันนี้เป็น book service นะวันที่คันนี้ป้ายแดงใช่ไหมจะบอกว่าที่เราบอกว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงอันนี้คือผู้ครอบครองนะวันที่เขาออกป้ายแดง
ครับ ครับ
ชื่อในเรื่องก็คนนี้นะที่เราบอกป้ายแดงแท้แน่นอนครับ
แผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็อยู่ในสภาพที่ดีและสวยเช่นกันหนังเดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ทีมลายไม้เดิมสวยงามปุ่มปรับเบาะไม่แตกไม่หลุดไม่หักนะครับ
ใช่ครับ
จัดไปครับ
กระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวลองอีกทีปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับปรับข้างไฟฟ้าเลยไปทางขวาซ้าย ขึ้นแล้วก็ลงนะครับใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ
มาในด้านของเบาะฝั่งคนขับนะครับนี่คือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับเบาะเดิมครับเป็นไงครับ หนังเดิมนะครับแบบมีรูนะครับเป็นไงครับสวยงามไม่ฉีกไม่ขาดเลยครับ
ใช่แล้วมาระบบไฟฟ้าต่อเลยนี่เลยเดินหน้านะครับถอยหลังกระดกเบาะนะครับขึ้นลงแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น นี่แล้วก็ลงแล้วก็หัวหมอนนะครับขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกตินะครับผมมีกรอบนิดนึงด้วยแล้วก็ตัวแผ่นเพจวินโค้ดเดิมผู้ตัวของเขานี่ของเดิมโรงงานยังเดิมอยู่ครบเลยนะครับ
ครับ ครับมาต่อกันที่ด้านพวงมาลัยของเขากันบ้างนะครับพวงมาลัยเดิมจากโรงงานสภาพสวยงามโลโก้เบนซ์สวยงามไม่ลอกไม่ร่อนนะครับ
ใช่แล้ว ครับ มาต่อกันที่หน้าจอเรือนไมล์เลยหน้าจอเรือนไมล์คันนี้ก็สภาพใสสวยงามมากๆเลยนะครับและรถคันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรเท่านั้น
โคตรน้อย
ใช่
วิ่งน้อยจัด ดูดิ จะหาแบบนี้ได้หรือเปล่า
โหยากมาก
ฮ่า
รถมือเดียวป้ายแดงแล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมลองมาดูตัวจริงแล้วกันบอกเลยว่าสภาพกับเลขกิโลนี่ผูไปด้วยกันได้แน่นอนเพราะสภาพเขาสวยมากจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
มาต่อกันที่กระจกแต่งหน้าเลยเปิดออกมาตีที่บังแดดนะครับผมเขาก็จะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าติดครบปกตินะครับมาฝั่งตรงกลางเลยนี่ทุกอย่างติดครบปกติทุกตำแหน่งเลยนะฝั่งด้านซ้ายนี่ฟึบเปิดออกมาเลยนี่ก็จะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้านะแต่ตอนนี้ไฟไม่ติดเดี๋ยวจัดการเอาให้ติดใช้งานได้ปกตินะครับอ่านี่
ครับ น่าติดอีกแล้ว
นะ ผมมาทุกทีเลย
เดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้างคอนแทคให้
ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้นะผมเพราะว่าบางทีมันแบบขี้ฝุ่นเนาะรถไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับผมแต่นี่ให้ดูสวิตช์ดีนะใช้งานได้ปกตินะครับผมแต่เดี๋ยวจัดการล้างให้เอาให้งานใช้งานได้ดีเลยครับ
ครับ ก่อนจะชมแผงประตูฝั่งด้านหลังนะครับผู้ชมครับนี่ผมยืนอยู่ตำแหน่งที่ใกล้ท่อไอเสียนะ
ครับ
รถติดเครื่องอยู่นะคุณผู้ชม
เงียบกริบ
แต่เสียงเครื่องเงียบกริบเลย
ใช่แล้ว
โอ้โหคุณได้รถดีแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ดูแผงประตูครับ
นี่เลยสภาพสวยงามเช่นกันไหล
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกับน้องอุ้มนะครับ อยู่ในเจ้า W สองศูนย์สอง C สองสองศูนย์ Elegance รถมือเดียวคันงามคันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภายในของเธอกันอีกรอบนึงนะครับ เบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงาน
ใช่แล้ว
สีเบจนะครับ
ใช่ครับ
เขาดูแลมารักษาดีมากๆนะครับเรามีมาเก็บงานให้บ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้ว ใช่
ซึ่งเป็นรถที่สวยงามพื้นฐานสวยมาอยู่แล้วนะครับ
ใช่
นักสะสมท่านใดที่เก็บรุ่นนี้อยู่ หรือว่าเพิ่งจะเริ่มสะสม ผมบอกเลยคันนี้ต้องมีนะครับ
ใช่
เก็บเข้าตู้ได้เลย หรือจะใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันก็ได้
ใช่ครับ
นะครับ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
นะ ลงโล่งขอก่อนแล้วนะ
จัดไปครับ ก็ไม่ได้โล่งมากนะครับ ต้องระวังครับ
อันนี้ออก
เห็นไหมครับ รถออกอีกแล้วครับ
นี่ อันนี้ออก อันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เกียร์หนึ่งอ่ะ อันนี้ kick down
อ่า โอ้โห
เอ
ดูดิ
้ย
พอก่อน
อืม
เปิดมาเปิดมานะ
ใช่ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัว สองสองศูนย์ ด้วยเวลากดคันเร่งอะไรอย่างงี้
ครับ
มันก็จะมาได้ค่อนข้างรวดเร็วทันใจเลย แล้วสไตล์ body เขาแบบ ไม่ได้ใหญ่โตถ้าพวก S-Class เนอะ
ครับ
กลับไปก็ได้ความสนุกได้ความคล่องตัวของไซส์รถเขาเนี่ยสูงมากแน่นอนครับผม
เครื่องสดนะครับ เมื่อกี้คลิกดาวให้ดูแล้ว แต่ว่าอาจจะลำบากนิดนึงนะ
ใช่
แต่ผมก็พยายามจะให้คุณผู้ชมได้เห็นให้ครบนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถเยอะนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ช่วงเย็นนะครับ
ใช่ แล้วก็ช่วงนี้เราที่ร้านเราค่อนข้างเยอะคิวถ่ายเลยค่อนข้างเยอะแต่ก็จะพยายามให้ผู้ชมได้เห็นทุกอย่างครบถ้วนปกติที่สุดนะ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวครับไปแป๊บนึงนะครับ ก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยสมบูรณ์มากแน่นอนกดไปไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกเลยครับผม
ครับ
แล้วก็เกียร์ทุกอย่างก็เปลี่ยนได้ปกตินะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งตอนนี้มันโล่งอันนี้นะ
ผมนั่งข้างหลังนี่นิ่มนวลดีนะเนี่ยดูดิ เห็นไหมกดปุ๊บมาปั๊บเลย
นี่
โอ้โห ดูดิ เห็นไหมฮะ โอ้โห ดูดิ
นิ่มนวล
เปลี่ยนนิ่มๆ
ใช่ แล้วดูช่วงล่างดิ ว่านิ่มนวลด้วย แล้วก็ระบบเบรกที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยทั้งสี่ล้อนะ
ครับ
ที่อย่างที่บอกเลยก็หนึบเบรกดีมากแน่นอนครับผม แล้วก็ช่วงล่างสมบูรณ์ไม่มีกุกกักเลย แล้วก็ feel นุ่มนวลได้สไตล์ Mercedes-Benz แน่นอนครับ
ครับนี่เราวิ่งทางขรุขระทางไม่ดีเนี่ย เห็นไหม
นี่ทางไม่ดีนะ
ดูดิ
นี่ลูดหลุมมาหลายหลุมแล้วนะ
ดูดิ ดูดิ ทางไม่ดีนะครับ
ใช่
โห ช่วงล่างดีอะ
ดีเลย ก็ใครได้ไปครอบครองก็บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าด้วยอายุของเขาบางทีแบบการครอบครองผ่านกาลเวลามา มันก็ต้องมีการแบบเปลี่ยนผู้ครอบครองบ้าง หรือบางทีไม่ได้เปลี่ยนผู้ครอบครองเนี่ยมีการโอนย้ายไปต่างจังหวัดแล้วกลับมากรุงเทพหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะมีการเปลี่ยนเลขทะเบียนไป แต่อันนี้ไม่ได้มีถูกผิดนะ
ครับ
แต่ถ้าสายสะสมที่เขาชอบมากๆบางท่านเนี่ยเขาต้องการให้แบบโหอยากได้เลขทะเบียนที่มันตั้งแต่ออกป้ายแดง
ครับ
ทะเบียนตรงยุคของเขานะวันนั้นเลยเนี่ยคันนี้มีให้
ครับ
แล้วก็ด้วยที่บอกว่าเป็นรถมือเดียวเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้เป็นรถแค่ลำดับที่สองเลย
ถูกต้องหมายถึงว่าคุณผู้ชมเออ
ผู้ครอบครองคนที่สอง
หมายถึงผู้ผู้ครอบครองเนี่ยคุณผู้ชมซื้อไปเป็นลำดับสอง
ใช่
อ่า
ก็ใครได้ไปก็คุ้มค่านะ
ครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับว่าเขาคือรถมือเดียวแท้ๆเมกะโมโตถ้าบอกว่าคันไหนมือเดียวก็คือมือเดียว
ใช่แล้วครับ
นะครับ ได้สีเขียวตามตำราที่หลายๆคนหาอยู่ ภายในสีเบจซึ่งภายในสีเบจไม่พอนะอย่างที่ผมบอกไปว่าหลายๆคลิปว่า ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ถ้าเป็นแพ็กเกจ Elegant ก็ใช่ว่าจะมีเบาะไฟฟ้ามาทุกคัน
ใช่ครับ
คันนี้มีเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ด้วย
ใช่
วิทยุเดิมเบเกอร์ยังอยู่ ซี ดี Changer เบเกอร์ยังอยู่ แต่มีข้อแม้ห้ามงอแงกันวิทยุเบเกอร์ผมชัดเจนเสมอนะ
ครับ
ถ้ามันใส่รหัสโค้ดได้ก็เอาไป
ใช่
ถ้ามันใส่ไม่ได้ก็ไปตามนั้นเลยตามสภาพนะครับให้เข้าใจในรถเก่าหัวหมอน
ครับ ใช่
ที่มันไม่ลงเมื่อกี้
จัดการให้ฟรีอันนี้
จัดการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
คุณจะหารถมือเดียวสภาพสวยๆแบบนี้อย่างที่ผมบอกไปว่างมเข็มในมหาสมุทร
แค่เอารุ่นนี้ให้สภาพสวยๆนะวันนี้ก็ผมว่าเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อย
เอาให้สวยๆเลยสำหรับรุ่นนี้
สวยมาแล้วแล้วเลขใหม่แค่แสนหมื่น หาได้อีกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ถ้าจะหาให้น้อยกว่านี้คุณก็ต้องได้ไมล์หลักหมื่นมาซึ่ง หาโคตรยาก
เอาว่าในกลุ่มเห็นมีอยู่คนลงอยู่แต่ยากมากแล้วเขาเปิด
นี่หายากก็หนึ่งในร้อยอ่ะ
แล้วเขาเปิดราคาทะลุสองแสนนะ หลักหมื่นที่มีอ่ะ
อ่า เฮ้ยของเราคันนี้ก็ทะลุสองแสน
เอาเหรอ เอาทะลุสองแสนใช่ไหม
เอาเอาตามเขาไปด้วยเลย
ตามกันไปเลยใช่ไหม
เอาโธ่เฮ้ยคุณก็ต้องดู คุณมูลค่าคุณค่าของรถ
ได้
หากันได้ไหมล่ะ
งั้นสามแสนเลย
ก็ให้ค่าวิชาเราหน่อยในการสกรีนรถสแกนรถเข้ามา
ครับ อ่าว่ามา
สองแสนห้าไปเลย
เฮ้ย
จบเลย
เอางั้นเลยใช่ไหม
เอาไว้ขับเองเลย
กูจะได้ขับเองสิราคานั้น
<laughs> โอเคล้อเล่นนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพอแล้ว โอเคไหมล่ะ
คุ้มนะ
ได้รถดีๆไปใช้สองศูนย์สองไม่ใช่
ใช่
ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะไม่ใช่ ซี สองร้อย นะแต่เขาคือ ซี สองสองศูนย์ Elegant
ใช่
แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทขออนุญาตดีๆครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วโทรได้เลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เมกาโมโตเย้